สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเลยสิพาแกงดอกอาร์ติโชกใส่ปลาเนื้ออ่อนเนาะจ้า เริ่มกันเลยจ้า อันดับแรกก็คือใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่งนะจ้า อันนี้คือเป็นเครื่องแกงคือตะไคร้หอมแดงกับพริกแห้งเนาะจ้า สาวเลยตำแล้วสาวเลยเอาลงไปผัดก่อนจักหน่อย ผัดให้หอมเลยเนาะจ้า ไปกับสาวเลยก็จะใส่น้ำเนาะจ้า รอให้น้ำเดือดเนาะจ้า แล้วค่อยค่อยใส่เนื้อปลา พอเดือดแล้วสาวเลยก็จะใส่ปลาเนื้ออ่อนเนาะจ้า ต่อไปเป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะจ้า อันนี้คือปลาทะเลเนาะจ้า ปลาเนื้ออ่อนปลาทะเล แต่ชื่ออิหยังบุสาวเลยก็บ่รู้ พอน้ำเดือดแล้วใส่ปลาไปเลยนะจ้า ใส่ปลาแล้วก็บ่ต้องคนเด้อ เดี๋ยวเนื้อปลามันจะคาวจ้ะ ต่อไปเราก็ปรุงรสเนาะ เอาเกลือลงไปก่อนจ้ะ เกลือแล้วก็ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ต่อไปก็น้ำปลา เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายดอกจ้ะ แกงบ้านบ้านเรา ปลาร้า จักหน่อย แล้วก็เลยสิใส่ อันนี้คือดอกอาร์ติโชกที่สาวเลยล้างแล้ว แช่น้ำเกลือน้ำ น้ำมะนาวไว้ มันจั่งบ่แหล แล้วก็มาล้าง ล้างแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้อีก ปิดฝาให้หม้อเดือดเนาะจ้ะ ปลาสุกเราค่อยมาคนเนาะ มันจั่งบ่เละจ้ะ มาเบิ่งจ้ะ ว้าว น่าอร่อยไหมคะ ปลาเราสุกก็คนได้เนาะจ้ะ ปลาสุกแล้วคนได้ สูตรดัดแปลงเด้อจ้ะ อยู่ต่างประเทศ ผู้ใดอยากกินแกงปลาใส่หัวปลีก็ซื้อดอกอาร์ติโชกมาแกงได้จ้ะ นี่นี่เป็นหยังสาวเลยจั่งรอให้น้ำมันเดือดก่อนค่อยคน เพราะว่าปลาเราจะบ่เละเนาะจ้ะ นี่สาวเลยสิใส่อั่น สาวเลยบ่มีผักอีตู่ สาวเลยสิใส่ใบ อั่น โหระพาประเทศอิตาลีแทนนะจ้ะ มันแต่ว่ามันสิรสชาติ มันสิกลิ่นคล้ายคล้ายผักอีตู่เนาะ กับต้นหอมใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะ โหระพากับต้นหอม พอได้ได้กลิ่นหอมตัดคาวไปนำ ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วจ้ะ มัน มันอั่น อาหารบ้านเรามันแกง มันได้กินง่าย เครื่องปรุงก็บ่เยอะบ่แยะปานใด น่ากินบ่จ้า แกงปลาใส่หัวปลีสาวเลยสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งว่าสิน่ากินส่ำใด เสร็จแล้วจ้า น่ากินบ่ มากินข้าวกับแกงปลาใส่ดอกอาร์ติโชกนำสาวเลยจ้า แซ่บๆนำกันเด้อ สาวเลยขอไป <laughs> ใส่ข้าวก่อน ข้าวสุกแล้ว สิให้เบิ่งไกลๆเนาะจ้า จ้า แกงปลาใส่หัวปลีสาวเลย มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน